มาแล้วเต๊ะ ศตวรรษจับมือแฟนสาวแจ๊คกี้ ถ่ายพรีเวดดิ้งหวานโรแมนติกมาก ตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยล่ะค่ะ เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร จูงมือแฟนสาว แจ๊คกี้-แพรวไพลิน บูชานันท์ ถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหรู พร้อมเปิดเผยเตรียมจดทะเบียนสมรสในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เขตวังทองหลาง และจะมีงานแต่งช่วงบ่ายวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2565 ที่คริสตจักรที่ 2 สามย่านค่ะ ถามว่าตื่นเต้นไหม พอใกล้ๆวันมันจะตื่นเต้นนะ จริงๆ ตื่นเต้นตั้งแต่วันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งแล้ว ได้พี่แก้วมาช่วยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่าง พี่แก้วเก่งมืออาชีพจริงๆ เพิ่งมาทราบว่าพี่แก้วทำชุดแต่งงานให้ดาราหลายคู่มาแล้ว เราจะมีการจดทะเบียนสมรสในวันที่ 10 ตุลาคม 65 นี้ ที่เขตวังทองหลาง และจะมีงานแต่งช่วงบ่ายในวันที่ 22 ตุลาคม ปี 2565 เวลา 14 นาฬิกา ที่คริสตจักรที่ 2 เขตสามย่านค่ะ ทั้งนี้เต๊กได้ขอแฟนสาว แจ๊คกี้-แพรวไพลิน และประกาศแต่งงานไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ทางทีมข่าวดารากอสซิบก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสนุกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ